สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมิติที่ สี่ ครับ วันนี้จะพาทุกคนเดินทางไปยังดินแดนที่อาจจะไม่ได้อยู่บนแผนที่โลกที่เราคุ้นเคยกันเท่าไหร่ แต่เป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา นั่นก็คือผืนน้ำแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ คุณผู้ฟังเคยได้ยินชื่อ ยิปซีทะเล หรือ SeaNomads กันไหมครับ ชื่อนี้ฟังดูโรแมนติกมากเลยเนอะ เหมือนเป็นกลุ่มคนที่ใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรี ล่องเรือไปตามเกลียวคลื่น ซึ่งมันก็จริงส่วนหนึ่งครับ แต่เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้มันซับซ้อนและลึกซึ้งกว่านั้นมาก เราจะมาพูดถึงกลุ่มคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวละครในหนังฟอร์มยักษ์อย่าง Avatar The Way of Water ด้วยนะ พวกเขาคือชาว SamaBajau ครับ ความพิเศษของพวกเขาเนี่ยแหละครับ ลองจินตนาการตามนะ มนุษย์ที่สามารถดำน้ำตัวเปล่าลงไปได้ลึกถึง เจ็ดสิบ เมตร หรือเท่ากับตึก ยี่สิบ กว่าชั้น แล้วกลั้นหายใจใต้น้ำได้นานถึง สิบสาม นาที ไม่ใช่แค่นักดำน้ำที่ฝึกมานะครับ แต่นี่คือวิถีชีวิตของพวกเขาเลย พวกเขาใช้เวลาอยู่ใต้น้ำวันละ ห้าถึงหก ชั่วโมงเพื่อหาเลี้ยงชีพ มันน่าทึ่งมากจนนักวิทยาศาสตร์ต้องมาศึกษาว่าร่างกายของพวกเขาวิวัฒนาการมาได้อย่างไร แต่เรื่องราวของชาวบาจาวมันมีสองด้านเสมอครับ ด้านหนึ่งคือความมหัศจรรย์ทางชีววิทยาที่คนทั้งโลกชื่นชม แต่อีกด้านหนึ่งคือความจริงอันโหดร้ายที่พวกเขาต้องเผชิญในทุกๆวัน พวกเขาคือกลุ่มคนที่ถูกทำให้มองไม่เห็นในสายตาของรัฐ ไม่มีสัญชาติ ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงการศึกษาหรือการรักษาพยาบาลขั้นพื้นฐาน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า เรื่องราวของชาวบาจาวมันสะท้อนปัญหาอะไรในโลกของเราบ้าง ทั้งเรื่องสิทธิชนพื้นเมือง การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และคำถามที่ว่าความเป็นพลเมืองมันหมายถึงอะไรกันแน่ในโลกที่เต็มไปด้วยพรมแดน เอาล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มออกเดินทางไปกับเรื่องราวของพวกเขากันเลย ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าชาวบาจาวนี้เขาเป็นใครมาจากไหนกันแน่นะ เรื่องเล่าของพวกเขานี่มีทั้งแบบตำนานปรัมปราและหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เลยนะ น่าสนใจมาก เริ่มจากตำนานก่อนละกัน ตำนานที่ดังที่สุดของพวกเขาคือเรื่องเจ้าพริ้งที่หายตัวไป เรื่องเล่ามีหลายเวอร์ชันนะ แต่แกนหลักคล้ายๆกันคือบรรพบุรุษของพวกเขาเนี่ยเป็นข้าราชบริพารของกษัตริย์องค์หนึ่ง อาจจะที่ยะโฮในมาเลเซียหรือที่ไหนสักแห่งในอินโดนีเซีย แล้ววันหนึ่งเจ้าหญิงเกิดหายตัวไปในทะเล กษัตริย์ก็เลยสั่งให้คนกลุ่มนี้ออกเรือไปตามหาเจ้าหญิงให้เจอ แล้วสั่งว่าถ้าหาไม่เจอก็ไม่ต้องกลับมา แล้วผลก็คือ พวกเขาหาเจ้าหญิงไม่เจอครับ ด้วยความที่กลัวจะโดนลงอาญา พวกเขาก็เลยไม่กล้ากลับขึ้นฝั่งอีกเลย ต้องร่อนเรอยู่ในทะเลนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กลายเป็นคนแห่งทะเลไปโดยปริยาย เรื่องนี้ฟังดูเหมือนนิทานใช่ไหมครับ แต่มันเป็นอุปลักษณ์ที่ทรงพลังมากนะ มันสะท้อนชะตากรรมของพวกเขาที่กลายเป็นคนไร้รัฐไร้แผ่นดิน ไม่สามารถกลับไปบ้านบนบกได้อีกต่อไป เรื่องเล่านี้มันก็เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ที่บอกว่า เราคือคนทะเล เราไม่ได้สังกัดกับผืนดิน ทีนี้มาดูฝั่งวิทยาศาสตร์บ้าง นักวิทยาศาสตร์ไปตรวจ ดี เอ็น เอ แล้ว พบว่า โห รากเหง้าของพวกเขานี่ย้อนกลับไปได้ไกลกว่าตำนานมากครับ ผลการศึกษาล่าสุดนี้บอกว่าบรรพบุรุษของพวกเขาสืบเชื้อสายไปได้ถึงกลุ่มนักล่าชั้นที่อพยพมายังดินแดนที่เรียกว่าซุนดาแลนด์เมื่อ หมื่นห้าพัน ปีก่อน ซุนดาแลนด์นี่ก็คือแผ่นดินใหญ่ที่เคยเชื่อมประเทศไทย มาเลเซีย แล้วก็อินโดนีเซียเข้าไว้ด้วยกัน ก่อนที่น้ำทะเลจะสูงขึ้นแล้วจมหายไป คือพวกเขาอยู่ที่นี่มานานมากจริง ๆ และคำว่า SamaBajau ที่เราเรียกกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นคำเรียกรวมๆนะครับ พวกเขามีกลุ่มย่อยเยอะมาก โดยทั่วไปแล้วเนี่ยคำว่าซามา คือชื่อที่เขาใช้เรียกตัวเอง ส่วนคำว่า Bajau มักจะเป็นชื่อที่คนนอกเรียก ซึ่งบางทีก็มีความหมายในเชิงลบด้วยซ้ำ อย่างในฟิลิปปินส์อาจจะหมายถึงคนจน คนด้อยพัฒนา เราอาจจะแบ่งพวกเขาคร่าวๆเนี่ยได้ สอง กลุ่มใหญ่ๆครับ คือซามาดิเลาหรือ Bajau ทะเล พวกนี้จะเป็นกลุ่มที่ใช้ชีวิตบนเรือบ้านที่เรียกว่าเลปะ หรืออาศัยในหมู่บ้านกลางน้ำอย่างจริงจังเลยแหละ กับอีกกลุ่มหนึ่งคือซามาดารัตหรือว่า Bajau หลก ที่จะตั้งถิ่นฐานตามชายขอบทำประมงบ้างทำเกษตรบ้าง แต่เดี๋ยวนี้เส้นแบ่งมันก็เริ่มจางลงแล้วล่ะครับ เพราะว่าหลายคนก็ถูกบีบให้ต้องขึ้นมาอยู่บนบกมากขึ้น ปัจจุบันมีชาวบาจาวอยู่ประมาณล้านกว่าคนนะครับ กระจายตัวอยู่ทั่วสามเหลี่ยมปะการัง ซึ่งเป็นโซนที่ทะเลมีความหลากหลายทางชีวภาพสูงที่สุดในโลก หลักๆ ก็จะอยู่ใน สาม ประเทศก็คือฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และก็อินโดนีเซีย ชีวิตของพวกเขาก่อนยุคที่จะมีพรมแดนประเทศเนี่ย ก็คือการล่องเรือไปเรื่อยๆ ตามฤดูหาปลา ตามเส้นทางการค้า ซึ่งทะเลทั้งหมดนั่นคือบ้านของพวกเขา จนกระทั่งวันหนึ่งมีคนมาขีดเส้นแบ่งบนผืนน้ำแล้วบอกว่า ตรงนี้ประเทศฉัน ตรงนั้นประเทศเธอ พวกเขาก็เลยกลายเป็นคนนอกในบ้านของตัวเองไปโดยปริยาย นอกจากวิถีชีวิตแล้วโลกทัศน์และความเชื่อของชาวบาเจาก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ มันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากเลย ระหว่างศาสนาอิสลามนิกายซุนนี กับความเชื่อดั้งเดิมแบบวิญญาณนิยมที่อยู่กับพวกเขามาตั้งแต่โบราณ คือพวกเขาเชื่อในพระเจ้าสูงสุดที่เรียกว่าทูฮัน ก็คืออัลเลาะห์ในศาสนาอิสลามนั่นแหละ แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ยังเชื่อว่าในธรรมชาติรอบตัวทั้งในทะเลบนบกบนฟ้า เต็มไปด้วยจิตวิญญาณต่างๆ ที่เรียกว่าจิน หรือชัยตัน และจิตวิญญาณที่สำคัญที่สุดสำหรับคนทะเลจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ นอกจากเจ้าแห่งทะเล หรืออมโบดิลเลาท่านเป็นผู้คุ้มครองชาวประมง เป็นผู้ดูแลสรรพสิ่งในมหาสมุทร การจะออกเรือแต่ละครั้ง การจะดำรงชีวิตอยู่ได้ก็ต้องแสดงความเคารพต่อท่านก่อนเสมอ นอกจากนี้ก็ยังมีการนับถือวิญญาณบรรพบุรุษที่เรียกว่าออมโบ ซึ่งเชื่อว่ายังคอยดูแลลูกหลานอยู่ พิธีกรรมต่างๆ ก็จะมีหมอผีที่เรียกว่าจิน เป็นผู้ประกอบพิธี อย่างพิธีปักออมโบ ก็คือบูชาบรรพบุรุษ หรือพิธีมักกอมโบ ก็คือการทำพิธีรักษาโรคโดยการเชิญวิญญาณมาช่วยปัดเป่าความเจ็บป่วย มันคือโลกที่จิตวิญญาณกับชีวิตประจำวันแทบจะเป็นเรื่องเดียวกันเลยครับ
เอาละครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนจากเรื่องวัฒนธรรม มาดำดิ่งลงไปสู่เรื่องที่น่าทึ่งที่สุดของชาวบาจาวกัน นั่นก็คือเรื่องร่างกายของพวกเขา เรื่องนี้แหละครับที่ทำให้คนทั้งโลกต้องหันมามอง อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้น ชาวบาจาวดำน้ำเก่งแบบเหนือมนุษย์จริง ๆ นะครับ คนที่เก่งที่สุดนี่กลั้นหายใจนิ่ง ๆ ได้ สิบสาม นาที ขณะที่เคลื่อนไหวล่าปลาใต้น้ำก็ได้เกิน สาม นาที ดำลงไปลึก หกสิบถึงเจ็ดสิบ เมตร โดยใช้อุปกรณ์แค่แว่นตาไม้กับตุ้มถ่วงน้ำหนักเท่านั้นเอง พวกเขาใช้เวลา หกสิบเปอร์เซ็นต์ของเวลาทำงานทั้งหมดอยู่ใต้น้ำ แน่นอนแหละครับว่ามันต้องผ่านการฝึกฝนที่เจ็บปวด ตอนเด็กๆที่เริ่มดำน้ำเนี่ยเลือดออกหูออกจมูกกันเป็นเรื่องปกติเลย บางคนถึงกับต้องเจาะแก้วหูตัวเองตั้งแต่เด็ก เพื่อลดแรงกดดันใต้น้ำ ซึ่งผลที่ตามมาก็คือ ตอนแก่ก็จะหูหนวกหรือได้ยินไม่ชัด แต่คำถามที่นักวิทยาศาสตร์สงสัยก็คือ มันเป็นแค่การฝึกฝนอย่างเดียวจริง ๆ หรอ หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี สองพันสิบแปด ครับ เมื่อนักวิจัยที่ชื่อดรเมลิซา อิลาโด กับทีมของเธอเกิดความสงสัย เธอเลยลองเอาเครื่องอัลตราซาวด์แบบพกพา ไปสแกนร่างกายของชาวบาจาว แล้วเทียบกับชาวซาลวน ซึ่งเป็นกลุ่มเกษตรกรที่อยู่บนบกใกล้ๆกัน แล้วเธอก็เจอครับ เจอความลับที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของชาวบาจาว นั่นก็คือเรื่องม้ามครับ ม้ามของชาวบาจาวมีขนาดใหญ่กว่าคนทั่วไปโดยเฉลี่ยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แล้วม้ามมันเกี่ยวอะไรกับการดำน้ำ ม้ามเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนถังดำน้ำชีวภาพหรือ biological scuba tank ของร่างกายเรา มันเป็นคลังเก็บเม็ดเลือดแดงที่อัดแน่นด้วยออกซิเจน พอเรากลั้นหายใจ ม้ามจะบีบตัวแล้วปล่อยเม็ดเลือดแดงพวกนี้ออกมาในกระแสเลือด ทำให้เรามีออกซิเจนสำรองเพิ่มขึ้นมาอีกเฮือกใหญ่ ๆ เลย การที่ม้ามใหญ่กว่าคนอื่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็แปลว่า พวกเขามีถังออกซิเจนสำรองใหญ่กว่าเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ แล้วที่เด็ดกว่านั้นคือ เขาลองไปสแกนชาวบาจาวที่ไม่ได้ดำน้ำเป็นอาชีพดู ก็พบว่าม้ามใหญ่เหมือนกัน นี่แหละครับคือหลักฐานชัดเจนเลยว่ามันไม่ใช่แค่ผลจากการฝึกฝน แต่มันคือวิวัฒนาการที่ส่งต่อกันมาทางพันธุกรรม พอไปเจาะลึกดู ดี เอ็น เอ ก็เจอยีนที่เกี่ยวข้องอีกครับ อย่างยีนที่ชื่อว่า พี ดี อี สิบ เอ ที่ควบคุมขนาดของม้าม หรือยีน บี ดี เค บี อาร์ ทู ที่ช่วยให้ร่างกายส่งเลือดไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญอย่างสมองกับหัวใจได้ดีขึ้นตอนอยู่ใต้น้ำ เรื่องนี้มันสุดยอดมากนะครับ มันคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการวิวัฒนาการเชิงชีวัฒนธรรม หรือ Biocultural Evolution คือวัฒนธรรมการดำน้ำของพวกเขาเนี่ย มันได้กลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดการคัดเลือกทางธรรมชาติ จนหล่อหลอมพันธุกรรมของพวกเขาให้กลายเป็นนักดำน้ำโดยกำเนิดตลอดระยะเวลากว่าพันปี แต่ตอนนั่นแหละครับ มันกลายเป็นดาบสองคม ความโด่งดังนี้ทำให้คนมองพวกเขาเป็นยอดมนุษย์ เป็นอวตารแห่งท้องทะเล แต่กลับละเลยความจริงว่า ในขณะที่ร่างกายของพวกเขาวิวัฒนาการเพื่อให้อยู่รอดในทะเลได้ แต่ในโลกของมนุษย์บนบก พวกเขากำลังดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดอย่างแสนสาหัส ภาพลักษณ์ที่ดูเท่และโรแมนติกนี้ มันบดบังความจริงที่ว่า พวกเขาคือคนไร้รัฐไร้สัญชาติที่กำลังถูกคุกคามอย่างหนัก และนั่นก็คือสิ่งที่เราจะคุยกันในส่วนสุดท้ายของพอดแคสต์วันนี้ครับ วิกฤตการณ์ร่วมสมัยที่ชาวบาจาวกำลังเผชิญ มันเหมือนพายุหลายลูกที่โหมกระหน่ำเข้ามาพร้อมๆกัน ลูกแรกเลย คือวิกฤตการณ์แห่งการสังกัดหรือภาวะไร้รัฐไร้สัญชาติ อย่างที่เล่าไปตอนต้นครับ วิถีชีวิตร่อนเร่ของพวกเขามันมีมาก่อนที่จะมีประเทศมีพรมแดนซะอีก พวกเขาไม่เคยต้องมีสูติบัตร ไม่เคยต้องมีบัตรประชาชน พอโลกสมัยใหม่มาขีดเส้นแบ่งบนทะเลที่เคยเป็นบ้านของพวกเขา ชาวบาจาวก็กลายเป็นคนต่างด้าวในทุกที่ที่ไป ผลกระทบมันรุนแรงมากนะครับ ลองนึกถึงว่าถ้าเราไม่มีบัตรประชาชน เราจะทำอะไรได้บ้าง ชาวบาจาวก็เหมือนกันครับ พวกเขาไม่สามารถเข้าเรียนในโรงเรียนรัฐได้ เข้าถึงบริการสาธารณสุขไม่ได้ หางานที่ถูกกฎหมายทำก็ไม่ได้ แถมยังต้องเจอกับการเลือกปฏิบัติ ถูกคนบนบกมองว่าเป็นคนสกปรก ไร้อารยธรรม ชีวิตมันยากลำบากมากจริง ๆ แน่นอนแหละครับว่าองค์กรระหว่างประเทศอย่าง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ก็พยายามเข้ามาช่วยนะครับ มีแคมเปญ แฮชแท็ก ไอ belong เพื่อยุติภาวะไร้รัฐไร้สัญชาติ รัฐบาลฟิลิปปินส์ก็เริ่มมีโครงการทำสูติบัตรให้ แต่ในมาเลเซียนี่สถานการณ์ยังน่าเป็นห่วงมากนะครับ โดยเฉพาะกับกลุ่มบาจาวทะเลที่ยังมองว่าเป็นคนไร้สัญชาติอยู่ พายุลูกที่สองที่ซัดเข้ามาคือ มหาสมุทรที่กำลังป่วยครับ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change มันกำลังทำลายบ้านและแหล่งอาหารของพวกเขาโดยตรง อุณหภูมิน้ำทะเลที่สูงขึ้นทำให้ปะการังฟอกขาว นักวิทยาศาสตร์คาดกันว่า ถ้าโลกร้อนขึ้น สอง องศาเซลเซียส แนวปะการังอาจจะตายหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ สำหรับเราแนวปะการังอาจจะเป็นที่ที่เราไปดำน้ำดูสวยๆก็ได้ แต่สำหรับชาวบาจาว มันคือซุปเปอร์มาร์เก็ต คือตู้กับข้าว คือแหล่งรายได้ คือทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต พอปะการังตาย สัตว์น้ำก็น้อยลง ปลาที่เคยจับได้ก็หายไป ซ้ำร้ายยังต้องมาเจอการประมงเกินขนาดจากเรืออุตสาหกรรมขนาดใหญ่อีกด้วย แล้วมันก็เกิดเป็นวงจรอุบาทว์ครับ พอหาปลากินไม่ได้เพราะทะเลเสื่อมโทรม พวกเขาก็ต้องย้ายถิ่น แต่พอไม่มีสัญชาติไม่มีเอกสาร การย้ายถิ่นก็กลายเป็นการลักลอบเข้าเมือง เสี่ยงต่อการถูกจับกุมผลักดัน จะขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลเรื่องผลกระทบโลกร้อนก็ทำไม่ได้ เพราะในทางกฎหมายแล้ว พวกเขาไม่มีตัวตน ความเปราะบางทางสิ่งแวดล้อมมันเลยยิ่งซ้ำเติมภาวะไร้รัฐไร้สัญชาติของพวกเขาให้หนักขึ้นไปอีก และพายุลูกสุดท้ายที่อาจจะโหดร้ายที่สุด คือการถูกผลักดันขึ้นฝั่งโดยตรงจากนโยบายของรัฐครับ สิบ สิบ ปีที่ผ่านมา รัฐบาลในภูมิภาคพยายามจะให้ชาวบาจาวขึ้นมาตั้งถิ่นฐานบนบก โดยอ้างว่าเพื่อการพัฒนา แต่จริง ๆ แล้วมันคือการบีบให้พวกเขาทิ้งวัฒนธรรมดั้งเดิม ที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือการประกาศเขตอุทยานทางทะเลทับที่อยู่และที่หากินดั้งเดิมของพวกเขา อย่างในรัฐซาบามาเลเซีย จู่ๆการประมงเพื่อยังชีพที่ทำมาเป็นร้อยเป็นพันปี ก็กลายเป็นกระทะการกระทำที่ผิดกฎหมายไปซะอย่างนั้น โดยที่พวกเขาแทบไม่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเลย แล้วเรื่องราวก็มาถึงจุดที่น่าสลดใจที่สุดเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้เองครับ มีข่าวใหญ่ที่ทางการมาเลเซียเข้ารื้อถอน และเผาทำลายบ้านเรือนของชุมชนชาวบาจาวทะเลไร้สัญชาติ หลายร้อยหลัง ในเขตเมืองเซมโปนาทำให้คนกว่า หนึ่งพัน คนต้องไร้ที่อยู่อาศัยในพริบตา ตอนแรกทางการอ้างว่าทำไปเพื่อความมั่นคงและเพื่อการอนุรักษ์ในเขตอุทยาน แต่สุดท้ายก็มีข้อมูลออกมาว่าพื้นที่ตรงนั้น ถูกกำหนดไว้เพื่อโครงการพัฒนาเมืองขนาดใหญ่ เหตุการณ์นี้ถูกประณามจากองค์กรสิทธิมนุษยชนทั่วโลกว่าเป็นการกระทำที่โหดร้าย และละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง มีคำให้การจากคนที่ได้รับผลกระทบอย่างคุณโรบิน เขาเล่าว่าจู่ๆก็กลายเป็นคนไร้บ้านพร้อมกับลูกที่ป่วย โดยที่ไม่มีเงินหรืออะไรเหลือติดตัวเลย มันน่าเศร้ามากครับ เรื่องราวของชาวบาจาวที่ผมเล่ามาทั้งหมด มันคือภาพสะท้อนที่เจ็บปวดนะครับ ว่าโลกสมัยใหม่ พรมแดนของรัฐชาติและการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม มันกำลังบีบคั้นและทำลายล้างมรดกทางชีวกัณธรรมที่ประเมินค่าไม่ได้ของมนุษยชาติไปอย่างไร การสูญเสียชาวบาจาวไป มันไม่ใช่แค่โศกนาฏกรรมของคนกลุ่มหนึ่งครับ มันคือการสูญเสียองค์ความรู้เกี่ยวกับทะเลที่สั่งสมมานับพันปี คือการสูญเสียหน้าประวัติศาสตร์วิวัฒนาการของมนุษย์ที่ไม่เหมือนใคร และมันคือความล้มเหลวของเราในการปกป้องกลุ่มคนที่เปราะบางที่สุด แล้วเราจะทำอะไรได้บ้าง มันต้องเป็นการทำงานร่วมกันจากทุกฝ่ายครับ รัฐบาลในพื้นที่ต้องยุติการกระทำที่รุนแรงอย่างการขับไล่ แล้วสร้างช่องทางให้พวกเขาได้รับสัญชาติอย่างจริงจัง องค์กรอนุรักษ์ก็ต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ หันมาร่วมมือกับชาวบาจาวในการจัดการทะเล โดยใช้ความรู้ดั้งเดิมของพวกเขา ไม่ใช่มองว่าเขาเป็นผู้ร้าย ส่วนองค์กรระหว่างประเทศก็ต้องกดดันให้รัฐบาลทำตามพันธสัญญาระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชนนะครับ ชะตากรรมของชาวบาจาวในวันนี้ มันคือกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนให้เราเห็นถึงปัญหาเรื่องสิทธิชนพื้นเมือง ความยุติธรรมทางค่าภูมิอากาศ และความหมายของคำว่าบ้านและพลเมือง ในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับ
สำหรับวันนี้เวลาของรายการมิติที่สี่ มิติที่มีเรื่องราวลึกลับซุกซ่อนอยู่ ก็หมดลงแล้วครับ หวังว่าเรื่องราวของลูกแห่งเกลียวคลื่นกลุ่มนี้ จะทำให้คุณผู้ฟังได้ฉุกคิด และมองโลกรอบตัวในมุมที่ต่างออกไปนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ